ชีวิตติดขัด หมั่นท่องพระคาถาแก้กรรม ล้างกรรมเก่าไม่มาส่งผล เจ้ากรรมนายเวรสัมภเวสีให้อภัย ลองมาติดตามรับฟังกันนะครับ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ วันนี้อะนีฆาแชนเนลขอเสนอคาถาแก้กรรมของหลวงพ่อปาน วัดบางนมโค คาถาล้างกรรม ให้วิญญาณสัมภเวสีพ้นทุกข์ ให้ทุกท่านได้น้อมนำไปปฏิบัติดูกันนะครับ ที่มาของพระคาถานี้มีเรื่องเล่าสืบต่อกันมาว่า มีคุณยายท่านหนึ่งที่อาศัยอยู่บริเวณใกล้วัดบางนมโค มีชื่อว่ายายซืน ซึ่งเลื่อมใสหลวงพ่อปานเป็นอย่างมาก มักจะไปทำบุญ ฟังพระธรรมของหลวงปู่ปานเป็นประจำ อยู่มาคืนหนึ่ง ยายซืนได้หลับไป แล้วฝันราวกับเป็นเรื่องจริง ในฝันแกเล่าว่า มีชายสองคนมาเอาวิญญาณแกไปที่สำนักพญายมราช แต่เมื่อท่านยมราชตรวจสอบ ปรากฏว่ามีการนำร่างมาผิดคน จึงรีบให้นำยายฟื้นกลับไป โดยก่อนกลับเมื่อรู้ว่าจับมาผิด จึงได้ฝากคาถาไปกับยายฟื้น ให้ไปบอกกับหลวงปู่ปาน เพื่อช่วยเหลือผู้คน เมื่อยายฟื้นตื่นขึ้นมา จึงได้รีบไปกราบเรียนหลวงพ่อปาน ว่ามีพระคาถาจากพญายมฝากมา คือจะมีอยู่สองพระคาถา คือพระคาถาล้างกรรม และบทกรวดน้ำ โดยการสวดพระคาถาล้างกรรมนั้น พญายมบอกว่า ลูกหลานคนใดได้สวดพระคาถาบทนี้แล้ว บรรพบุรุษจะบรรเทากรรม จากหนักเป็นเบาได้ ส่วนบทกรวดน้ำนั้น ใช้ท่องพระคาถากรวดน้ำให้กับสัมภเวสี ที่เขามาขอส่วนบุญ ให้พ้นทุกข์พ้นกรรมได้ และพวกวิญญาณทั้งหลายในยมโลกนั้น ได้กล่าวกับยายฟื้นอีกว่า หากสวดพระคาถาบทนี้เป็นประจำ ไม่ใช่แต่พวกวิญญาณสัมภเวสีเท่านั้น ที่จะพ้นจากห้วงทุกข์ ผู้สวดพระคาถานี้ก็จะมีแต่ความสุข และสิ่งชั่วร้ายทั้งหลายก็จะไม่เข้ามาก้ำก่ายในชีวิต อายุก็จะยืนยาว แล้วตั้งแต่นั้นมา หลวงปู่ปานก็เลยนำคาถานี้มาบอกกล่าว แก่ลูกศิษย์ลูกหา และช่วยเหลือชาวบ้านให้พ้นจากทุกข์ แล้วพระคาถาของหลวงปู่ปานนี้ก็มีความเข้มขลังมาก จนได้มีการสืบทอดกันต่อมาจนถึงทุกวันนี้ เอาล่ะ เมื่อทุกท่านได้ทราบถึงพระคาถาและแหล่งที่มาเป็นเบื้องต้นแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจที่จะลองภาวนาคาถาบทนี้ดู ก็ให้ท่านตั้งนะโมสามจบก่อนทุกครั้ง แล้วว่าพระคาถาล้างกรรมสามจบ แล้วต่อด้วยบทกรวดน้ำ แล้วว่าไปพร้อมกันดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทโธอะระหัง อะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน พุทโธอะระหัง กัมมะโตเมตัง กัมมะพินทะนัง ชีวิตตังให้ไปจุติ ให้ทุกชีวิตทุกวิญญาณ จงไปผุดไปเกิด พุทโธอะระหัง อะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน พุทโธอะระหัง กัมมะโตเมตัง กัมมะพันธะนัง ชีวิตตังให้ไปจุติ ให้ทุกชีวิตทุกวิญญาณ จงไปผุดไปเกิด พุทโธอะระหัง อะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน พุทโธอะระหัง กัมมะโตเมตัง กัมมะพันธะนัง ชีวิตตังให้ไปจุติ ให้ทุกชีวิตทุกวิญญาณ จงไปผุดไปเกิด อิมีนา ปุญญกัมเมนะ ขอเดชเดชะกุศลผลบุญ ที่ข้าพเจ้าอุทิศไปให้คุณบิดามารดา ญาติกาทั้งหลาย สมณชีพราหมณ์ อีกทั้งเลือดดินลา พระอินทร์เจ้าฟ้า พระโคดม พระพรหมมีฤทธิ์ พระอาทิตย์ พระจันทร์ พระเพชรชรุกัน พระมาตุลี พระกรุงพาลี พระภูมิเจ้าที่ แม่ซื้อพันจิต พระผู้ศักดิ์สิทธิ์ที่นำข้าพเจ้ามาเกิดในท้องพระพุทธศาสนา แม่พระคงคาไหล แม่พระเพลิง แม่พระพาย แม่พระฉุดฉาด พระยายมราช ท้าวเวสสุวรรณ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ในสมุบัญชี ตัวข้าพเจ้านี้ได้กระทำผิด จะขอเผยแผ่อุทิศไปยังฝูงผีทั้งหลาย ปิดอบายให้มั่น เปิดประตูสวรรค์ให้กระจ่างแจ้ง เกิดในเมืองสวรรค์ให้เป็นสุข ท่านทั้งหลายที่ได้ทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ท่านทั้งหลายที่ได้สุข ขอให้สุขยิ่งยิ่ง พระนิพพานัง ปัจจโย โหติพุทธัง ชัวอนันตัง ลิมมัง ชัวจักวาลัง สังฆัง นิพพานัง ปัจจโย โหตุ สาธุ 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 เพียงเท่านี้ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย หมั่นภาวนากันทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นเช้ากลางวันเย็น สามารถที่จะทำได้เลยนะครับ แต่หากต้องการความสงบ แนะนำให้ทำก่อนเวลานอน จะเป็นช่วงเวลาที่ร่างกายของเราได้ผ่อนคลาย จากการทำงานหนักมาทั้งวัน ซึ่งในเวลานี้จะเป็นเวลาที่เหมาะในการสวดมนต์ทำสมาธิ อันจะก่อให้เกิดปัญญาได้ง่าย พร้อมรับมือปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคต สุดท้ายนี้ ข้าพเจ้าขอให้ทุกดวงวิญญาณ สัมภเวสีทั้งหลายได้พ้นจากห้วงทุกข์ และขอให้ผู้ที่นำบทสวดนี้ไปสวดตาม มีแต่ความสุขความเจริญ หลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง ขอให้มีอายุยืนยาว สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีกำลังพอที่จะสร้างบุญกุศลต่อไป ไม่ว่าจะเป็นทาน ศีล ภาวนา และขอให้บุญกุศลที่ทุกท่านได้ทำมา กลับมาส่งผลให้ชีวิตมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองด้วยเทอญ สาธุ สำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ผู้บังเกิดจิตศรัทธา จากการได้ฟังเรื่องราวธรรมะในวันนี้ และขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้เข้ามาติดตามรับชมรับฟังในช่องเรา ทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับ หากข้อมูลนี้ผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ด้วยณที่นี้ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ